สวัสดีค่ะ เคสนี้นะคะเป็นเคส ที่พี่กุ้งเจอ เดี๋ยวพี่ๆเอาให้ดูตรงนี้หน่อยลูก อ่า เนี่ยคือมีทั้งอักเสบ มีทั้งอุดตันนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะทำการกดให้ดูนะคะ นี่ การกดขออนุญาตวางเม็ดสิวบนผิวหน้านิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไปได้ไวนะคะ แล้วก็
มา
อ่า เลือดจะได้ไม่เยอะ แล้วเดี๋ยวพี่กุ้งจะเช็ดให้ทีเดียว แล้วก็วันนี้จะกดเม็ดอักเสบให้ดูด้วยนะ อืม
แล้วก็ซื้อขนมมันก็ชอบซื้อขนม
แต่ก่อนที่จะกดอักเสบ พี่กุ้งจะกดอุดตันก่อน น้องเก่งมากเลยค่ะลูก น้องหนึ่งนะคะ
เขาไปญาติบ้าน
อืม นิดนึงนะลูกนะ
พ่อ
อักเสบมันจะเจ็บมากหน่อย
จำชื่อมันไม่ได้แล้วคุยแล้ว ไม่คุยนาน
นิดนึงนะลูก ไหวไหม ไหวนะคะ
อะไรเจอนอนกลางวันยัง ไม่ต้องอีกนะเมื่อกี้ไปบอกว่าพออิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วไว้ให้พี่กระจังนะ
อืม
เอาไว้ให้กระจังนะพอแล้วไว้ให้กระจังนะ
ขออนุญาตเช็ดแล้วกันนะ เดี๋ยวเช็ดออกทีนึงนะลูกนะ
ไม่รู้อ่ะ
การเช็ดพี่กุ้งจะใช้สำลีแห้งนะคะ ในการเช็ดนะคะ เพราะว่าจะห้ามเลือดไปด้วยในตัวนะคะ ถ้าใช้สำลีเปียกนะคะ เลือดจะไม่หลุดหยุดนะคะ
อันนี้มาแกะแกะแล้ว
ตรงนี้ออกไม่สุดนะคะ ขออนุญาตนะลูกนะ
แกะนี่แล้ว
อืม มันฝังแบบนี้เลยอะค่ะ อืม
อ่ะอีกหกเดือน หกเดือนหมดนี่ เป็นไทย หนึ่งอย่าง
ก็เขาทำงานแล้วนะ
อืม
ก็แบบที่แล้วก็
ดีแล้วแม่ในตัวตัวเลยนะ
ไม่เอาโกโก้ โกโก้ว่าตังค์น่าจะพอเงิน
ตอนนี้ขอเก็บข้างๆก่อนนะคะ
อาบอกอาโทรบอก เขาถามว่า อยากไปเที่ยวเปล่า
การกดสิวนะคะ ถ้าเรากดไม่สุดนะลูกนะ ถ้าเวลาถ้าเรากดหัวไม่สุดอะ กลับไปลูกค้าจะอักเสบได้ พี่กุ้งก็เลยจะพยายามว่านะคะ ซ้ำหนึ่ง ซ้ำสองนะคะ เต็มที่คือไม่เกินสาม แต่ปกติก็คือสามจะไม่ให้เกิดนะคะ ประมาณสองเท่านั้น แต่ถ้าให้โดยรวมทั่วไปจะพยายามหนึ่งอย่างเดียวนะคะ ถ้าหัวที่ง่ายๆเราก็ไม่ต้องใช้เข็ม
ไม่รู้ว่าไปหรือเปล่า
ตรงนี้ค่ะจะกดยากหน่อย
ก็กับ ก็กับ
เชื่อพี่เถอะนะคะ เวลาที่เราฝังสิวไว้อย่างเงี้ยค่ะลูก มันจะไม่หายถ้าหนูไม่กดออก แต่พอหนูกดออกเนี่ยค่ะ หัวออกปุ๊บนี่คือหายปั๊บเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปพี่จะกดเม็ดอักเสบให้ดูนะคะ ค่ะ วิธีการกดเม็ดอักเสบ เดี๋ยวทุกคนดูตามพี่กุ้งนิดหนึ่งนะคะ การกดเม็ดอักเสบของพี่กุ้งนะคะ เวลาการกดของเรานะคะ เดี๋ยวนิดนึงนะ เรากดเองที่บ้านได้ไหมได้ แต่ส่วนมากนะคะ ทำเองเนื้อน้ำหนักมือจะไม่ถึงนะคะ นี่อย่างนี้ อืม เนี่ยค่ะ แค่นี้พอนะคะ เห็นไหม เนื้อผิวจะไม่เสีย นี่คือการห้าม นะคะ การห้ามเลือดนะคะ อืม ไม่ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดู อ่า เจาะสามเม็ดนะคะ
เออเมื่อวานไอ้เนี่ย
นิดนึงนะคะ อืม เนี่ย เวลาวาง นะคะ เนี่ย แตกพุเลย ได้ยินไหมลูกว่ามันออก อืม
น้องยีนเนี่ยเขาสั่งไว้สี่ก้อนมาสองก้อน
อืม นี่
จริงๆก็ก้อนหนึ่งแต่ว่ามันหายไปก้อนหนึ่งว่าจะ
อืม
เอาให้ ก็เลย เขาจะเอาไปให้เขาก้อนหนึ่ง แต่ไปให้ก้อนเนี่ยแบ่งคน
นี่คือการห้ามนะคะ ห้ามเลือดเฉยๆนะคะ เดี๋ยวพี่เช็ดออกให้
อ่าเฮ้ยลงได้เหรอ เดี๋ยวเออวันนี้ก็ว่าจะไปหาสักวันลืมนะ เขาเบิกฟรีเบิกอะไรแล้ว เออ นี่ก็แหละ
ถ้าน้องจะไปอยู่ให้น้องก็ได้นะพี่ก๊อฟ อ๋อ
เออ
อ๋อ
ลุง เนี่ยไอ้ก้อนนี้มันของอันนึงเลย ไอ้ก้อนที่กินอะอยู่ไหน
อืม
เออ
อืม
ใช่
อืม ไหวไหมลูก เจ็บไหม
เนี่ยไหนอ่ะ
เจ็บแบบจี๊ดๆใช่ไหม อ่า เม็ดสุดท้ายแล้วค่ะลูก
ทำสองร้อย
อืม
อ๋อใช่เออ
แต่พี่อยากจะให้ดูนะคะว่า คือจะให้ดูว่าเวลาเรากดเม็ดอักเสบอะลูกเนี่ยเห็นไหม เวลาที่เราสะกิดเม็ดอักเสบเนี่ยลองดูหัวนะคะ นี่เห็นไหม เนื้อผิวของลูกค้าจะไม่ฉีก คือจะไม่ฉีกหรือว่าแตกไปกว่าเดิมนะคะ นี่คือเนื้อผิวนี่ค่ะเห็นไหม นี่คือเนื้อผิวหลังจากเราเคลียร์เม็ดสิวอักเสบออกเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่กุ้งก็จะทำการนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืช พอเช็ดทำความสะอาดผิวเสร็จแล้วนะคะ พี่กุ้งก็จะทำการมาร์กลดเชื้อสิวด้วยน้ำโสมแต้มสิวค่ะ ตัวน้ำโสมแต้มสิวตัวนี้จะช่วยพวกสิวอักเสบนะคะ ได้อย่างดีมากๆนะคะ ลดการอักเสบของผิว แล้วก็จะมาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยตัวอะโลเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือมาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะช่วยทำให้ลดการอักเสบการแดงของผิวตรงจุดนี้ได้อย่างดีมากๆ หมั่นพอกเป็นประจำทุกวันพี่กุ้งกล้าการันตีว่า สอง เดือนได้ผิวใหม่นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ